เขาค้อ
เป็นไง
มาถึงแล้วค่ะ นี่
เนี่ยมาถึงแล้ว
เห็นไหมล่ะ เออ ถึงอะไรร้านอะไรเนี่ย
ร้านอะไรนะเนี่ย
แรก เออ เนี่ย พาลูกน้องมาเที่ยวอีกแล้วเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเออ เราก็มานี่ นี่ ร้านแรก หากาแฟกิน
เพราะว่าไม่เคยพบเงินก็เลยมีปัญหาก็ถามว่าเขามีกระเป๋าตังค์แล้วเหรอ
แต่งหน้าแต่งหน้าก่อนนะคะ อ่า
เติมน้ำมันอยู่ปั๊มพีที
เออหลอดอยู่ตรงนู้นอะ
พี่ใช้หลอดหรือว่าไม่
หลอดอยู่ตรงนู้นไม่ใช่ก็ได้ มีจิ้มให้ด้วยได้ไหม ขยับอร่อย ติดเพื่อนใช้หลอด อ๋อมีฝาปิด ปิดทางนี้ ปิดทางนี้
หนูต้องเข้าไปตรงหน้างานนะคะ
วิธีกินกาแฟวิธีปิดฝา
รีบร้อนพี่
ค่ะตัวนี้
ไม่ไหวพี่ทำไมอ่ะคราวที่แล้วไปเกือบเอาตัวเองกลับบ้านไม่ได้ อยู่แค่นี้เองขายของเดี๋ยวดูก่อนอันนี้โซดาเนาะ
ดื่มอะไรคะ
ดริปดริปดริปตัวนี้ค่ะ นี่นะคะ ของร้าน New Inbox สดชื่น ไปไหนมา
ไปห้องน้ำ
ทำอะไรห้องน้ำทำอะไร
ไปฉี่ ไปฉี่ อ้าว ก็กดจนกว่าเพื่อนจะโพสต์เสร็จอ่ะ
อืม เหรอ เมื่อกี้ยังไม่ได้โพสต์เลย New Inbox นี่ นะ ร้านกาแฟ New Inbox ชื่ออร่อย นี่